เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมไป
โอเค
วันนี้นะครับคือวันจันทร์ที่3นะครับเดือนเมษนะ ผมเพิ่งลงเครื่องบินนะครับ ที่ LAX เนี่ย นะครับ เมื่อตอน 11 โมง เพื่อนผมก็มารับผมที่สนามบิน รีบขับมาที่ Chinatown Service Center เห็นไหมครับ คือเป็น องค์กรชุมชนของคนจีน ที่เขา ร่วมมือกับรัฐบาลลอสแองเจลิสเพื่อจะให้คนฉีด วัคซีน ผมเนี่ยเป็นคนที่พูดได้เต็มปากนะครับ ฉีดทั้งเมืองไทย แล้ววันนี้ก็มาฉีดที่อเมริกา ที่เมืองไทยผมก็ฉีดไปแล้วซีโนแวคครบ 2 โดส แต่เห็นว่ายังไงมาอเมริกาแล้ว ก็อยากฉีดอันที่เขาว่าดีที่สุดคือไฟเซอร์ ก็เลยลองนัดเข้ามา ง่ายมากมาก ให้เพื่อนผมลงทะเบียนให้ในเว็บไซต์ พอมาถึงที่อเมริกาปุ๊บเขาก็ ให้เป็น QR code อย่างนี้นะครับ พอเอา QR code นี้ไปเขาก็ยิง ให้พาสปอร์ตเขา แต่นี่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทย ผมถามคำถามอันนี้เลย ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทย tourist visa อย่างเดียว มาฉีดได้ไหม คำตอบของเขาคือว่าถ้าคุณลงทะเบียนได้ แล้วคุณเอาพาสปอร์ตมาวาง เขาให้คุณฉีดเลย ไม่น่าเชื่อ ฉีดฟรีด้วย แต่ที่ดีที่สุดคืออะไรครับ ไม่มีแถวเลย ไม่มีแถวเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมอเมริกาเนี่ยเขาต้องฉีดได้ 200 ล้านคน ภายในเวลาแป๊บเดียว การแตกต่างระหว่างฉีดที่เมืองไทยกับที่อเมริกา ที่เมืองไทยเนี่ย เวลาเข้าไปฉีดเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เรื่องสุขภาพก่อน เขาจะถามว่าคุณเป็นโรคอะไรไหม วัดความดันวัดน้ำหนัก ที่อเมริกาไม่วัดอะไรเลย เข้ามาปุ๊บ รอแถวให้ ID เขาจะให้สติ๊กเกอร์นี้มานะครับ ฉีดเลย ให้คุณเลือกระหว่างไฟเซอร์โมเดอร์นากับ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ผมได้เลือกไฟเซอร์ไป เพราะทุกคนบอกไฟเซอร์ดีสุด แตกต่างกันยังไง ถ้าคุณฉีดไฟเซอร์ อีก 3 อาทิตย์ผมต้องกลับมาที่นี่ เพื่อมาฉีดที่เดิมนะครับ เขาใช้ใบอย่างนี้มานะครับ ให้มายื่นอีก 3 อาทิตย์นะครับ ว่าคุณมา second dose ถ้าคุณฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคุณฉีดโดสเดียว แต่ไม่แน่ใจว่าภูมิคุ้มกันดีเท่ากับไฟเซอร์หรือเปล่า ก็เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณมีโอกาสที่จะบินมาอเมริกาเพื่อมาฉีดไฟเซอร์ มาเลยผมลองแล้วนะครับ เร็ว ง่าย ฟรี โอเคเลย